สวัสดีครับ เอฟ ซี ของสถาบันสกรวันนี้สถานีสกรจะให้ความรู้นะครับ ความรู้ในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ
ไปปล่อยปูแล้วจะปล่อยปูจะปล่อยปลาจะปล่อยปูใหญ่ปู
อย่าอ่า ชะล่าใจนะครับ แบบนี้นะครับ ราว ราวกันตกที่อยู่ตามที่ต่างเราไปเที่ยว ถ้าไม่มีใครนะ มาคนเดียวอันตรายมาก หรือมากับอ่าเด็กๆคนที่รักหรือมากับคู่ภรรยาสามีก็ได้เราต้องสังเกตนะเห็นไหมครับ ตัวเนี้ยราวเนี่ยนะครับนี่นะครับ ขึ้นสนิมตรงเพจแล้วก็ตะปูเริ่มถอนออกเนี่ยครับ อย่าไปพิงอย่าไปนั่งนะ เอฟ ซี เห็นไหมครับยาวตลอดเนี่ยต้องทำการซ่อมแซมนะครับ ไม่ได้ว่าผู้ออกแบบหรือว่างานก่อสร้างนะอ่าไม่ได้ว่าผู้รับเหมาแต่ว่าบางทีอ่ะก็ไปตามไปตามกาลเวลานะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เอฟ ซี ถ้าเราไปพิงเนี่ย ไปพิงปึ้งปุ้งไปเนี่ยไม่มีใครที่จะช่วยเหลือได้มาคนเดียวยิ่งมืดๆเนี่ยประมาณ
เรือเปล่าลูกนี้ ยัง จะไปหาแม่ใหญ่
หกโมงเย็นแล้วเนี่ย เราไม่รอดนะ น้ำก็ลึกนะครับ ก็เชี่ยวด้วยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยตรงเนี้ยต้องสังเกตตัวเองนะงานอุตสาหกรรมนี่ต้องระวังฝากระวังด้วย
ลูกกี่มี ลูกกี่มี
การยึดน็อตการอะไรต่างๆแบบนี้นะครับ อ่าการแก้ไข ในแนวทางสถาปัตยกรรมนะ เนี่ยเห็นไหมครับ บางครั้งเนี่ยเขาจะมีอ่าลูกตั้งคู่นะครับ เห็นไหมครับ คู่ติดกันนะคู่ติดกัน แล้วนี่อาจจะมีถี่ขึ้นมาหน่อยเพื่อยึดนะครับ ยึดล่างเนี่ย ก็จะต้องมีอันนี้คือก็โปร่ง อาจจะ save cost save งบอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ไม้เนี่ย ก็ไม่เป็นไรนี่ใช้ไม่จริงยังแข็งแรงอยู่ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรยังไม่ผุแต่ราวเนี่ยอย่าไปพิงนะ เอฟ ซี ถ้าพิงเนี่ยเนี่ยนะปุ้งไปไม่มีใครดูแลนะครับ เดี๋ยวเดินไปต่อนะครับที่ต่างเดี๋ยวจะพาชมนะครับ ความรู้สาวนี้ก็มีคุณค่านะครับ สร้างสรรค์ให้ประโยชน์การออกแบบราวเนี่ย มาถามสามิกได้นะครับ มันต้องแข็งแรงนะครับ ยึดล่างยึดบนให้ดีนะครับ โอเค แล้วก็ตัวเพจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ กดเลยครับ